พี่ดาราของพวกเราแล้วก็พี่น้องอาสาสมัครเราเข้าไปพื้นที่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
อาจจะดูมืดไปสักนิดนึงต้องขอประทานอภัยครับ ผมไปรู้ข้อมูลมาผมก็พยายามติดต่อโลกภายนอกเพื่อระดม ข้าวปลาอาหารแล้วก็น้ำดื่ม
ครับ ครับ
กลับเข้าไปมอบให้ท่าน
ครับ
นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับแม้กระทั่งท่านไม่รู้ข่าวสารนี่เลยแต่เราจะค่อยๆเข้าไปถึงตัวพวกท่านแล้วก็ ให้พวกท่านออกมารับแต่ใครรู้แล้วก็บอกแล้วกันว่าว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีขบวนเข้าไปในเมืองถ้าอยากได้อะไรก็มีมอเตอร์ไซค์ใกล้เคียงก็มาขอเราแล้วกันมาหยิบมามามาขอความช่วยเหลือจากเรา
ครับผม ขอบคุณพี่เอก
นี่ครัวโทรมานะครับฮัลโหลครับ
ปิยลักษณ์จินแก้วนะครับผม
ครับ
นี่ครับเป็นหัวหน้า
หมดเลยครับหมดเลยครับพันเท่าไหร่นะครับอ๋อเข้าเข้ากล่องได้พันกว่าอีกที่หนึ่งครับขอบครัวเอ่อขอบคุณนะครับครัวจิตอาสานะครับกองเรือนะครับอยู่ที่ไหนนะครับพี่ครัวนี่อยู่ไหนครับ
ชุด อาสาสมัครครับ
อยู่ที่บอทักษิณครับนะครับนะครับนี่ครับสนับสนุนข้าวมื้อเย็นให้ช่วยเหลือประชาชนเนี่ยเดี๋ยวทีมครัวเขาจะไปร่วมแจกด้วย
นี่ครับ
แล้วก็มีครัวจากนี่จากคณะของทางใต้ของพี่นง
ออร่าโรงแรมอ่าพี่นง
นะครับที่กำลังระดมนี่กันครับ
นี่ นี่
แล้วก็มีหลายๆส่วนช่วยๆกันเพราะวันนี้เป็นมื้อฉุกเฉินจริงๆวันศุกร์ผมอยากให้พี่น้องประชาชนมีความสุขครับ
นี่ ใช่ครับ นี่ครับ นี่
ขอบคุณนะครับป้าเดี๋ยวไปเจอนะครับ
นี่ครับ
ครับครับครับ
นี่คือพี่น้องประชาชนช่วยกัน
ช่วย ช่วยกันช่วยกันครับ
ที่สุด ที่สุดเลยนะครับที่สุดของที่สุดถึง ถึงได้บอกได้บอกทุกคนทุกคนทุกคนว่า มันคือกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกๆท่าน ตั้งแต่เช้า จรดเย็น ใช่ไหมไม่ไม่ไม่อยากแกล้งน้องเขาอีกนะแล้วถ่ายคลิปแกล้งน้องเขาไป นี่เขายังอยู่ เขาก็ยังอยู่นะเนี่ย เห็นไหม ตั้งแต่เช้านะ นี่มาแกะถุงเมื่อตอนเช้าเนี่ยแกะถุงแกะแล้วแกะออกแกะไม่ออกแกะไม่ออกก็ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่ล้อเล่นเขาแกะออกน้องเขาเก่งมากนี่เห็นไหม โอ้โหนี่คือครอบครัวอโรงแรมออร่านะ ครอบครัวจริงๆแล้วไม่ไม่เท่าไหร่ไม่ครอบครัวโรงแรมออร่าไม่ไหร่ครอบครัวพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆหาดใหญ่ นะ อย่าเพิ่งถามพี่ท็อปสิพี่ท็อปอยู่ไหนพี่ท็อปให้เขาได้พักผ่อนก่อนให้เขาได้พักผ่อนก่อนเดี๋ยวก็ต้องออกอีกคืนนี้น่าจะมืดคืนนี้น่าจะดึก คืนนี้น่าจะมืดน่าจะดึกเพราะว่า ข้าว ทั้งจุดนี้แล้วก็จุดมี อย่าลืมนะโอ้มื้อ มื้อกลางคืนเนี่ย ของวันศุกร์เนี่ยนะโอ้โห เด็กๆอยากให้เขาได้ทั้งครบทั้งสามมื้อ
ขึ้นรูปมาแล้ว
อืม ไป ถนนอะไรโรงแรมนี้ลอง search Google ดูครับลอง search Google หน้า เดี๋ยวนะอะไรลาดๆนะผมจำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
สวัสดีครับผม กลัวปืนจะยิงนะอย่ากลัวเป็นทอง
อ๋อถนนลพบุรีราเมศถนนลพบุรีราเมศ ติดถนนใหญ่เลยนะเนี่ย ลพบุรีราเมศ ใครอยากพักใครอยาก มาเที่ยวแล้วก็หรือมา เขาเรียกว่ามาบริจาค สิ่งของเพราะว่าต้องฟื้นฟูฟื้นฟูจริงๆครับ ถ้าอย่างพี่ที่คุณ ปิยลักษณ์ ถิ่นแก้วเมื่อสักครู่นี้ครับคือหัวหน้าชุด เอ่ออาสาอาสาสมัครเนาะ ที่นำทีมที่สองมาลงมา นั่นแหละก็ ถ้าก็บอกว่า ธุรกิจตรงนั้นน่ะ ไม่ว่าจะร้านค้าร้านอะไรก็แล้วแต่ บางท่านก็ล่มนะ มันเป็นอะไรที่ ที่น่า น่าหดหู่มาก แต่ถ้าเมื่อไหร่มันท่วมมันท่วม เนี่ย ถ้าพูดถึงนะ พูดถึงแบบถ้ามันท่วมขึ้นมานี่นะ ฟอนต์อยู่ไม่ได้เนี่ย ผมไม่รู้ไม่รู้จะพูดยังไงเลย ก็จะก็จะกลายเป็นผู้ประสบภัยไปด้วย ต่อให้เป็นผู้ประสบภัยผมคิดว่าเราก็ต้องออกไหมเราก็ต้องออกไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน แต่ที่พูดถึงว่า มันสูงเท่าขนาดเนี้ยยืนนะตรงเนี้ยสูงเท่ากับฟอนต์หน้าฟอนต์เนี่ย ไม่เหลือครับ ยิ่งกว่าวิกฤตอีก แต่อย่าให้มันเกิดขึ้นเลย ธรรมชาติแต่เราก็ ไม่รู้หรอกว่า น้อยอย่างเอ่อเพื่อนบ้านเราเนาะฟิลิปปินส์ใช่ไหมที่ผ่านมาโอ้โหอย่าให้น้ำมันเป็นอย่างนั้นเลย เห็นแล้วแบบ ทหารถือปืนแบกปืนไปโบกตึกนี่ เอาปืนด้วยทหารถือปืนแบกปืนไปโบกตึก <laughs> อืม เอายามาให้เฉยนะ
ช่องไหนคะพี่
นี่
TikTok เหรอคะ
จ้า
อ้าว สวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะนี่
นี่ไง
TikTok พี่เหรอ
เขาเอาอะไร ยาเบตาดีนนี่เห็นไหมเห็นไหม เขาเรียกว่าการปลูกฝังตั้งแต่เด็กนะ รู้เลยเนี่ย คุณแม่เขาเป็นยังไง รู้เลยนะว่าคุณแม่เขาเป็นยังไง นะ รู้เลย ปลูกฝังในการทำความดีตั้งแต่เด็กและเด็กโตขึ้นจะมีประสิทธิภาพ นี่ ยังอยู่นี่เต็ม ต้องเอาออกครับเอาออก
ว่าไงดีครับลูกเพ่
นี่ นี่
เนี่ยเนี่ยดูดูผู้สาวคนนี้
นี่
ถูกใจ
เขาไปชอบฟอนต์นั่นแหละ ชอบชอนน้องฟอนต์เฉยเลยอ่ะ
<laughs> ฟอนต์น่ารัก
นี่ ไม่เบาเลยไอ้พวกนี้ <laughs> ฉันอยากซื้อจักรยานไฟฟ้าเนี่ย อะไรก็ห้ามอะไรก็ห้ามห้ามถ่ายเด็ก ไม่เป็นไรผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องพวกนี้ ถ่ายไปเลย อันนี้มันช่องผมไม่ใช่บินทีวีนะ บินทีวี มันจะมี กฎแต่ละกฎของ ของตัวผมเองอยู่ ว่าอันไหนถ่ายได้อันไหนถ่ายไม่ได้ อันไหนออกได้อันไหนออกไม่ได้ เห็นไหมผมไม่ค่อยไม่ค่อยเอาอะไรที่มัน แปลกๆออก อันไหนที่ไม่ดี อันไหนดี คัดใส่คัดใส่ <laughs> โอ้ไม่ค่อยเลยอะไร อะไร นี่ โอเค ออกไปนี่ไม่น่าไม่น่าจะมีคลื่นก็เดี๋ยวไว้ค่อย เดี๋ยว จบ เสร็จงานหรืออะไร เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยประมวล ประมวลคลิปวิดีโอสั้นๆ ให้ดูเหตุการณ์แล้วก็ มีใครเป็นอะไรอะไรยังไงที่ไหนอย่างไร ในคลิปเดียวเลย เดี๋ยวลงทั้ง เอ่อไม่ได้ดิ ต้องลงไปลงที่แอปแดง อย่างเดียวเลย ของ บินทีวี ลงแอปแดงอย่างเดียวแล้วก็ เอ่อ แอปฟ้าบินทีวีเนี่ยอาจจะ ใช้เป็นแชร์เอา ให้เป็นคลิปเดียวๆกันลงไปไม่ได้เดี๋ยว ทางนู้นเขาตรวจสอบแล้ว เดี๋ยวหาไปว่าเอาอันนี้เอานี้มามันซ้ำกัน เดี๋ยวจะโดนแบนโดนเหลือง ใช่ครับรอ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 เวลาสักครู่หนึ่งออกไปแจกข้าว ข้าวยังมีของที่นี่ของโรงแรมออร่าทำอยู่สักครู่นะครับแล้วก็ยังมีโซนข้างนอกที่เขามาร่วมด้วยกับทีมงานของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับที่จะ เอาข้าว ไปแจกให้พี่น้องประชาชนที่รอกินมื้อค่ำวันนี้ นะ นะนะนะ เป็นกำลังใจให้พี่ๆอาสามูลที่ร่วมกตัญญูด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจ้านาย ผมคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อน โอเคนะครับ สวัสดี